พี่น้องเอ๋ย เพิ่นว่าฝนตกก็ยังฮู้เอื้อน กบกินเดือนก็ยังฮู้อิ่ม บาดว่าจารย์ครูพงษ์คิดฮอดเจ้าสั่งมาเอื้อนอิ่มบ่เป็นเด้น้อ เด้น้อ เพิ่นว่าพุ่นกะบ้านพี่นี่กะบ้านน้องปองดองให้ฮักแกนเถิงยามทุกข์ยากแค้นได้ว่านเอิ้นดอกซอยกัน สายสัมพันธ์ก็ให้ยาวแน่นสายแน่นให้มันแกนซอยพยุงกันสืบไว้ให้มันได้สืบแนวอย่าให้เจงเล่งน้ำไทยไก่น้ำแจวคาให้มันใสติ่งลิงให้มันใสติ่งลิงคือไทยไก่น้ำแจวขิงสั่นแล้วสั่นแล้วขออำนวยความสิริสวัสดิ์พิพัฒนามงคลสมบูรณ์พูนผลจงเกิดแก่พี่น้องนะครับซื่อว่าความทุกข์ยากหายเข็นใจไร้ทรัพย์อับปัญญาอย่าสุเกิดอย่าสุมีแก่พี่แก่น้องเด้อสุขกับมังหังกับมีนะครับมื้อนี้แฟนรายการนะครับย่าอายเพิ่นขอมา เพิ่นอยากได้ฟังผญาปริศนาธรรม ที่เพิ่นว่า กวางไปกินหมากขามป้อมคือไปคาก้นขี้มังมังบอกขี่สามมือกะตายตายเพิ่นว่ากะตายตายแล้วเห็นอมผัดเน่านำมันหมายความว่าจังใดเอาขอมากะจัดให้เด้อย่าอายเด้อมาฟังนำกันตามใจคนจัดบ่ขัดใจคนฟังอยากได้ฟังหยังคันมีความรู้มีความสามารถก็สิมาเว้าจ้าจีโจยให้พี่น้องฟังนะครับ คำว่ากวงไปกินหมากขามป้อมกวงก็คือลูกคือหลานไปกินหมากขามป้อมคือไปลักเล็กขโมยน้อย ไปฆ่าก้นขี้มังมังคือไผมังคือพ่อแม่เมื่อไปลักของเขาแล้วก็ไปฆ่าพ่อแม่ นะไปฆ่าก้นขี้มังพ่อแม่ต้องรับผิดชอบคันแม่นมังบ่ขี้สามมือกะตายตายมังบ่ขี้คันพ่อแม่บ่ไปเสียค่าปรับค่าไหมบ่ไปเว้าเจรจาพาที่ตกลงปลงใจกัน คันมามังบ่ขี้สามมือกะตายตายกะตายคือไผกะตายก็คือปู่ย่าตายาย อ่าพ่อแม่แก่บ่ได้ก็ต้องไปฮอดปู่ย่าตายายปู่ย่าตายายกะตายตายแล้วเห็นอมผัดเน่านำคันแม่นปู่ย่าตายายบ่สามารถที่จะมาแก้มาไขได้เพราะอำนาจของปู่ย่าตายายมันมีหลายกว่าพ่อแม่ปู่ย่าตายายสิเอาถือว่าเป็นคนเฒ่าคนแก่มาเว้าเจรจาพาที่ตกลงเสียค่าสินหมอกสินไหมอ่าซ้ำนั่นซ้ำนี่ได้บ่ คันปู่ย่าแก้บ่ได้เห็นอมผัดเน่านำ คือหยังเห็นอมคือหยังเห็นอมคือวงศกุล วงศกุลเนี่ยเขาก็สิว่าโอ้ยวงศกุลนั่นจะแม่นขี้ลักเล็กขโมยน้อย อย่าเสียมาเป็นเสือเป็นแนวมันแก้วขี้เหล่าเกิดมาเนาเนาเสียสุ่มเสียวงศกุลสู้อย่าเสียมาเป็นเป็นเสือเป็นแนวมาเป็นลูกเขยลูกสะใภ้เด้อซุ่มนั่นเด้อมันลักเล็กขโมยน้อยเบิ่งแน่น่ะน่ะเห็นบ่นี่เพิ่นจึงเว้าเป็นผญาปริศนาธรรมให้บอกลูกสอนลูกอย่าไปเฮ็ดแนวบ่ดิบบ่ดีตีหัวหมาด่าแม่เจกลักเล็กขโมยน้อย แนวผิดศีลผิดธรรมอย่าไปเฮ็ด คันบ่ซั้นมันสิยากพ่อยากแม่ ยากพ่อยากแม่แล้วก็สิยากปู่ย่าตายาย ยากปู่ย่าตายายก็สิมาเสียวงศ์สกุลโคตรเชื้อเหง้าของเฮา มันเป็นจั่งซั้น นี่คือความหมายว่ากวางไปกินหมากขามป้อม สังมาคาก้นขี้มัง มั่งบ่ขี้สามมื้อกะตาย ตายกะตาย ตายแล้วเห็นอมผัดเน่านำ นั่นน่ะ มีความหมายเด้อ จัดให้ยาอ้ายแล้วนะครับ ก็หวังว่าผญาปริศนาธรรมตรงนี้คงสิให้ข้อคิดคติเตือนใจนะครับ แก่พี่น้องที่ฟัง แล้วก็นำไปบอกลูกๆหลานๆ สิเฮ็ดหยังก็แล้วแต่คิดถี่ๆ ย่ำแหลกๆ จั่งเคี้ยวจั่งกลืน บ่ฉะนั้นมันสิเป็นเรื่องเป็นราวยากพ่อยากแม่ปู่ย่าตายายติดคุกติดตาราง วงศ์สกุลของเฮานะครับ เป็นแรงจิตแรงใจให้พี่น้องเด้อ ทำมาค้าขายก็ขายดิบขายดี เฮ็ดไฮ่ได้แตงหน่วยหนา เฮ็ดนาได้หมานข้าวเต็มเล้าเต็มเยีย อย่าได้บกเขินหาด อย่าได้ขาดเขินบัง สัพพะกาลัง มีสตังค์เต็มกระเป๋าเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ